ก็สำหรับตัวของ Core Model Portfolio ของเราเนี่ยนะครับเราจะมีทั้ง 3 พอร์ตนะครับตามระดับความเสี่ยงเลยก็คือต่ำกลางสูง เราจะตั้งเป้าไว้เลยว่ากองทุนที่เราแนะนำเข้ามาใน Satellite เนี่ยมี Target อยู่ที่เท่าไหร่ในการทำกำไรในแต่ละครั้ง ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยทำผลตอบแทนไปได้โดยเฉลี่ยนะครับ1คำแนะนำเนี่ยประมาณ 4% แล้วเรามีคำแนะนำทั้งปีเนี่ยทั้งหมด 36 คำแนะนำด้วยกัน ผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-12% ต่อปีครับ Core Portfolio เนี่ยมันจะเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนด้วยสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ส่วน Satellite Portfolio เนี่ยคือการจับจังหวะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโมเมนตัมที่ดีในระยะสั้น เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะสั้นนะครับทีนี้ในมุมมองของ BLUEBELL เราเนี่ยเรามองว่าตลาดการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยมีความผันผวนสูงมาก คือโอเคแหละถ้าเราลงทุนได้ในระยะยาวจริงๆเนี่ยเราก็สามารถก้าวข้ามความผันผวนไปได้ แต่ว่าก็จะทำให้เราพลาดโอกาสการลงทุนในระหว่างทางไป อย่างเช่นผมยกตัวอย่างก็คือในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ Black Monday ที่ตลาดปรับตัวลงแรงนะครับ หรือว่าในช่วงปี 2022 ที่มีเหตุการณ์ดอกเบี้ยขาขึ้น ตลาดหุ้นก็ลงแรงเหมือนกัน หรือว่าในช่วงโควิดก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเงินที่เราแบ่งเป็น Satellite Portfolio เนี่ย แล้วเราไปซื้อในช่วงที่ตลาดเนี่ยปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่เป็นส่วนเพิ่มได้นะครับ เลยเป็นไอเดียที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีทั้ง Core Port เพื่อลงทุนยาว แล้วมีเงินลงทุนการลงทุนใน Satellite ที่เอาไว้จับจังหวะการลงทุนในระยะสั้น ก็สำหรับตัวของCore Model Portfolio ของเราเนี่ยนะครับเราจะมีทั้ง 3 พอร์ตนะครับตามระดับความเสี่ยงเลยก็คือต่ำกลางสูงนะครับสำหรับพอร์ตที่เป็นความเสี่ยงต่ำเนี่ยเราจะเน้นการลงทุนในตราสารหนี้ผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ 3-5% ต่อปีนะครับส่วนพอร์ตความเสี่ยงกลางเนี่ยก็จะเป็นการ balance ระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ 6-8% ต่อปี ส่วนพอร์ตที่เป็นความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะเน้นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับผลตอบแทนคาดหวังจะอยู่ที่ 9-12% ต่อปี ส่วนตัวของ Satellite Portfolio เนี่ยเราคาดหวังผลตอบแทนอยู่ที่ 10-20% ต่อปีนะครับในสภาวะที่ตลาดเป็นตลาด sideway หรือว่าเป็นตลาดขาขึ้นนะอย่างเช่นในปี 2023 หรือปี 2024 ที่ผ่านมาครับสำหรับตัวของ Core Portfolio ของเราเนี่ยเราจะมีการทบทวนคำแนะนำนะครับและจะมีการปรับพอร์ตในทุกๆไตรมาสแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าสมมติว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมุมมองของเราไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็กองทุนที่เราแนะนำไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีการแนะนำให้ลูกค้าปรับพอร์ตและในส่วนของ Satellite ของเรานะครับเราไม่ได้มีกำหนดระยะเวลาการลงทุน หรือว่าไม่ได้มีคำแนะนำที่เป็นปรับพอร์ตนะครับแต่ว่าเราจะตั้งเป้าไว้เลยว่ากองทุนที่เราแนะนำเข้ามาใน Satellite เนี่ยมี Target อยู่ที่เท่าไหร่ในการทำกำไรในแต่ละครั้ง ถ้าเกิดว่า hit target แล้วเนี่ยเราก็จะมีคำแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำกำไรในแต่ละกองออกมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าผิดทางนะครับกองเนี่ยปรับตัวลงถึงจุดระดับ cut loss เนี่ยเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าคำแนะนำเนี่ยอาจจะผิดทางแล้ว แนะนำ cut loss ออกมาเพื่อรอจังหวะในการลงทุนใหม่ครับพอเรารวมคำแนะนำการลงทุนกับตัวของ Satellite เนี่ยผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-12% ต่อปีครับความเสี่ยงก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นพอร์ตความเสี่ยงสูงที่เป็นเน้นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยความผันผวนก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงครับแต่ว่าคำแนะนำของ BLUEBELL เรานะฮะเราจะแบ่งคำแนะนำที่เป็น model port กับ Satellite เนี่ยสัดส่วนก็คือ 70 ต่อ 30 ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่รับความผันผวนได้ต่ำหน่อยก็อาจจะเป็น Core Port เนี่ย 80-90 และเป็น Satellite เนี่ย 20-10% ครับ ก็ต้องบอกว่าในปีที่แล้วนะครับผลตอบแทนของทั้ง Core Model Portfolio ของเราเนี่ยกับตัวของ Satellite ของเราเนี่ยค่อนข้างสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับอย่างในตัวของ Model Port ของเรานะครับเราทำผลตอบแทนได้ตาม Target ที่เมื่อกี้ได้บอกไว้เลยนะครับส่วนตัวของ Satellite เนี่ยจริงๆเราจะมีคำแนะนำที่เรียกว่า Tactical Call ของ BLUEBELL ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีเลยนะครับทำผลตอบแทนไปได้โดยเฉลี่ยนะครับ1คำแนะนำเนี่ยประมาณ 4% ก็ต้องบอกว่าสำหรับลูกค้าที่มาลงทุนกับทาง BLUEBELL นะครับก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีตามที่เราคาดหวังไว้ได้ในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทั้งตัวของ Core Model Portfolio หรือว่า Satellite Portfolio มั่นใจได้ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนเนี่ยคอยติดตามคอยอัปเดตข้อมูลให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ